สวัสดีครับ ผม JossWayar นะครับ รับบทเป็น ผู้พิทักษ์ เลือดสีทองครับ เราเป็นเจ้าของเลือดสีทองด้วย เจ้าของ
จะอะไรนะเจ้าของ
เขาก็เป็นเจ้าของ ผมเป็นเจ้าของของเขา
เฮ้ย เดี๋ยวใช่เขาเป็นเจ้าของเรื่องในซีรีส์กำลังพูดถึงในซีรีส์หรือในชีวิตจริงอยู่
ซีรีส์ครับ
ในซีรีส์ โอเค โอ้ใจหายใจหายนะฮะอ่ะคุณกวินยังไงฮะเชิญครับ
สวัสดีครับผมฟุกกวินนะครับ รับบทเป็นตองนะครับ เป็นพ่อหนุ่มเลือดสีทองนะครับ
แล้วเป็นของของใครไหมฮะ
ก็เราจะได้เห็นตอนนี้นะครับว่า
ในซีรีส์
เลือดสีทองจะเป็นของใครนะครับ
โอเค
ถ้าตาม EP นี้แล้วจะเป็นของคุณทาร่าแล้วตอนนี้
ครับผมอ่ะเชิญครับคุณม่อนครับ
ครับผมม่อนธนชัยนะครับ รับบทเป็นนักกันนะครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดานะ
จริงๆ อยากจะบอกแหละว่าเป็นตัวร้ายที่แย่งเรื่องสีทองเหมือนกัน แต่เห็นเขาพูดเมื่อกี้แล้ว ไม่พูดดีกว่า
โอเคอ่ะเชิญครับ
สวัสดีครับนิโอไตรครับ
ครับ จะไม่พูดหน่อยเหรอว่ารับบทเป็นใคร
โอเค โอเค รอให้เขากรี๊ดเสร็จก่อนไง
อ๋อเพราะรู้ว่าเดี๋ยวถ้ามาที่นีโอปุ๊บเดี๋ยวเสียงกรี๊ดจะยาวก็เลยเดี๋ยวให้พักเบรกใช่ไหม
ใช่
อ๋อใช่โอเค
ครับผมก็รับบทเป็นต้นกล้าครับ ก็เป็นเพื่อนของตองครับ เพื่อนสนิทตอง แต่ตอนนี้ตุย
ครับผมนะอ่ะโอเคนะครับ ทะลุ 1M นะฮะรู้สึกไงบ้างครับ
ก็1 ล้าน ใช่ไหมฮะ แล้วก็เทรนด์หนึ่งในหลาย ๆ ประเทศประเทศไทย แล้วก็เทรนด์ worldwide ด้วยก็ because of you guys นะครับ แล้วก็ ทุกคนทางบ้าน
เก่งมากทุกคนเก่งมาก
ทุกคนทางบ้านด้วย to all the fans that are not here watching at home, thank you so much. It means a lot to us. We know how much you guys put in, like a lot of work and effort into that, so we really, really appreciate it.
Effort, yeah. นะ กวินล่ะรู้สึกไง You gonna cry again?
ใครร้องไห้ครับ
เออ
อ๋อ ดีใจมากๆครับเป็นเหมือนเป็นอีกหนึ่ง
ครับ
milestone ในชีวิตครับเป็นอีกหนึ่งแบบเขาเรียกว่าอะไร milestone เรียกว่าเป็น goal ที่แบบทำสำเร็จอีกหนึ่ง
กบ
goal ในชีวิตนะครับก็เนี่ยครับล้าน
ครับ
ล้าน X นะครับ ก็ดีใจ
ดีใจจริงๆนะครับ
มากเลยนะครับ ผมดูตื่นเต้นไหม ไม่ใช่ไหม
ไม่เลยครับ
ปกติใช่ไหม
ไม่ไหวแล้วอะฮะ
จริงวันนี้แบบคนเยอะมากเลยครับก็ดีใจมากๆครับตื่นเต้นเพราะว่าทุกคนมาดูพวกเรากันวันนี้นะครับ
ครับผมนะอ่ะคุณม่อนกับคุณดีโอล่ะเป็นไงบ้างกับ
เห็นบ่อยมากจริงๆนะ
เหรอใน
จอห์นครับคุณ
เฮ้ยผมว่าไม่นะผมว่าปกติผมก็เล่นบ่อยอยู่แล้วนะครับเล่นบ่อยมานานมากลงรูปทุกวันเลยครับปกติ
เหรอนี่ไถไม่เคยเจอคุณลงรูปเลย
เอ้ยอาจจะ <laughs> ผมอาจจะลง
จะมี thread อยู่มี thread thread คือเป็นการ
ลืมกดครับลืมกดโพสต์ draft ไว้อย่างเดียว
บอกว่าเป็นการอธิบายอะไรต่างๆเขามี thread ว่ากวินในช่วงเดือน2เดือนที่ผ่านมาเขาโพสต์มากกว่า ตั้งแต่เขามี IG กัน คือในช่วง
คือลงบ่อยมากเออ
ใช่ก็จริงๆจริงๆใครเห็นอยู่ก็
แล้วคุณเองอ่ะ
ต้องขอบคุณ แฟนคลับแล้วก็ทุกๆคนที่
ครับ
เราทำให้เราเห็นนะครับแล้วรวมถึงตัว shout to Kevin and P5 our captain. They're both here tonight, and without you guys, they help me แบบเขาช่วยทำให้เรา เข้าใจแล้วก็สนุกกับมันหาวิธีอะครับคือเควินเขาเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็เป็นครูของผมมาตั้งแต่แบบน่าจะเกิน10
ครับ
ปีแล้วนะเขาก็รู้จักผมว่าผมเป็นคนยังไงเขาก็มีวิธีคุย
ครับ
หมายถึงว่าอธิบายให้เราเข้าใจเฮ้ยมีวิธีที่ทำให้ you สนุกกับ enjoy มันนะมันก็ทำให้เราแบบว่า happy ขึ้นกล้าที่จะแสดงออกมากขึ้นตอนแรกเราก็กลัวเราก็เขินที่จะโพสอะไรเล็กๆน้อยๆออกไปอะไรเงี้ยครับรวมถึงตัวกวินด้วยที่เขาก็เปิด enjoy กับการโพสต์มากขึ้นก็ต้องขอบคุณเควินกับพี่ฝ้ายครับ
ก็ขอบคุณทุกคนเลยครับที่มากระตุ้นผมทำให้ผมกระเตื้องไปนะครับ
เออนะแล้วต่อจากนี้ไม่ใช่ว่าโอเคซีรีส์จบแล้วก็เลิกเล่นเลยไม่ใช่นะต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่หายครับ
ใช่ใช่ครับพอเราเล่นแล้วมันมีคนมา interact กับเราเราก็มีกำลังใจเล่นเยอะขึ้นครับ
เนี่ยโอเคนะครับซีรีส์เรื่องนี้ครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับซีรีส์เรื่องนี้เป็นครั้งแรกของ
ขอบคุณพวกคุณครับ
GMMTV นะครับที่ทำซีรีส์เกี่ยวกับแวมไพร์นะครับแล้วก็มีหนึ่งอย่างที่เป็นครั้งแรกก็คือเป็นครั้งแรกของจอส ที่มาเล่นซีรีส์วาย How does it feel to have an official partner?
Yeah, I'm curious too.
Well, I pick him myself.
มันแน่นอนครับก็ เราก็ดีใจที่ตอนแรกต้องให้เครดิตสองคนนะผมคือพี่ถากับพี่ออฟ ที่เขามองเห็นเคมีของพวกเราที่เรียกเราไปออดิชั่นเรียกเราไป ลองเข้าบทความเป็นมาร์คกับตองคือผมได้มีโอกาสทราบเรื่องนี้ก่อนก็เลยแบบเฮ้ยเป็นซีรีส์วายที่เป็นแวมไพร์เราก็เลยรู้สึกว่าเราอยากเล่นเป็นแวมไพร์มากๆเลย ก็ลองไป cast ดูแล้วก็ได้มาเจอกวินอะไรเงี้ยครับมันก็ตอนแรกเราก็มองไม่ออกนะว่าตัว แบบเหมือน เคมีของความเป็นมาร์คตองเนี่ยมันจะเป็น JossGawin ได้หรือเปล่า
ตอนนี้มองออกยังครับ
ชัดครับค่อนข้างชัด
เขาเรียกว่าถ้าภาษาอังกฤษก็คือ crystal clear
Crystal clear 2020
4K Full HD
The list goes on.
นะครับอ่ะกวินเองล่ะรู้สึกไงบ้างได้เป็น his partner
ก็ ขอจ้องหน้าทีหนึ่งครับ
กล้องเก่งจริงนึกว่าประกาศ
ทำไมครับมีทำไมเหรอครับ
ก็เวลาเขาจ้องกันนะคุณรู้ไหมมันจะเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นครับ
อย่าให้ผมพูดเลยครับ
ก็รู้สึกดีใจมากครับตอนแรกเราก็เหมือนกันครับตอนแรกยังอาจจะยังมองไม่ออกขนาดนั้นแต่ว่าพอลองเล่นด้วยกันแล้วมันทำให้เรามีบางอย่างที่มันคลิกกันนะครับแล้วก็พอใช้เวลาเยอะมากๆใช้เวลาเยอะด้วยกัน ผมพูดเลย
ใช้เวลาด้วยกันเยอะ
ใช้เวลาด้วยกันเยอะมากๆมันก็ทำให้รู้สึก ผมว่ามันเชื่อใจกันมากขึ้นครับเวลาเข้าซีนเวลาแสดงด้วยกันนะครับ
ๆครับผม
รู้สึกดีใจครับที่มี partner เป็นจอสครับ
Yeah but one thing I noticed สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเลยคือปกติเราเจอกวินเนี่ยเรารู้สึกว่า he's a big guy เขาเป็นผู้ชายที่แบบโอเค ตัวใหญ่แบบว่าหุ่นดีตัวสูงอะไรเงี้ยแต่
โอ้แน่นอน
ทำไมเวลาคุณอยู่กับจอสคุณดูตัวเล็ก you look like a baby Why is that?
อืมเหมือน
Baby กวินเหรอ
เหมือน baby ครับ ตัวแค่นี้อะไรเงี้ยครับ เห็นในซีรีส์เป็นอย่างนั้นตัวจริงผมตัวเล็กกว่าในซีรีส์อีกนะครับ มันก็เป็น บทบาทนะครับเป็นบทพาไปนะครับตัวจริงก็อาจจะไม่ได้2-3 ขวบเหมือนในซีรีส์นะครับ
ตัวจริงกี่ขวบขวบครึ่ง
ตัวจริง4 ขวบนะครับ
<laughs> เออนะครับผมคือแล้วคุณรู้สึกอย่างผมไหมล่ะว่าเขาดูแบบว่า
รู้สึก
คือปกติเราเจอกวินคนเดียวมาคือโอ้แบบเท่ๆเลยแต่พออยู่กับจอสอะ
เขาดูแบบ ตัวเล็กอะ ดูแบบอย่างเงี้ย
เออ อีกหนึ่งคนต้องช่วย
ทำไมอะ
confirm คุณนีโอคุณไปเล่นบาสด้วยกันถูกป่ะ
ครับ
กับ สรุป
นิวอยู่ตรงนี้ไหมฮะ
ในสคริปต์แบบมันมีว่าคุณจะไปเล่นบาสด้วยกันแล้วเลยสนิทกัน
ครับ
อันนี้จริงหรือไม่จริง
จริงครับ
เป็นยังไงบ้างอ่ะเล่าให้ฟัง
<laughs>
ไปเล่นบาสคุณสิ่งหนึ่งที่เชื่อมความสัมพันธ์ของคุณสามคน
อ๋อ จริงของผมเนี่ยอาจจะไม่ได้เชื่อมมากแต่ถ้าสิ่งที่เป็นสิ่งที่เชื่อมความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนเลยจริงๆเนี่ยยังไงก็หนีไม่พ้นบาส เพราะว่าเขาเนี่ยไปทั้งซ้อม ไปซ้อมไปเล่นกันช่วงเย็นประจำเลยถูกไหม ใช่ใช่ครับ
มันก็เริ่มจากสตาร์ลิมปิกครับ
อืม
พอตอนที่มีโปรเจกต์ว่าเราจะได้ทำงานด้วยกันเราผมก็ นั่งไปกับครุ่นคิดเลยที่บ้าน จะทำยังไงถึงจะเอาเพนกวินออกจากถ้ำได้วะ โอเคลูกครึ่งอเมริกัน โอเค he play basketball. Let's go with basketball. เฮ้ยสตาร์ลิมปิกก็เลยเกิดการบอกว่าเอ้ยเราอยู่ทีมสีเดียวกันเราก็ไปซ้อม แล้วก็เริ่มรู้จักเขามากขึ้นอะไรแบบนี้ครับ
อืม
เป็นจุดเริ่มต้นก็เลยสนิทกันมากขึ้น
ครับ
แล้วคุณได้ไปเล่นกับเขาบ้างไหมนอกเหนือจากเวลาถ่ายทำอะไรเงี้ย
ไปบ้างแต่ส่วนใหญ่เขาชอบไปสองคน
เขาไปเล่นบาสเหรอฮะสองคนเนี่ย
อะไรนะครับ
เขาไปเล่นบาสเหรอฮะ
ไปเดท
โอเค
คุณต้องการอะไรจากผมเนี่ย
อ้าวก็ผมถามไงก็คุณปูมาเองว่าเขาชอบไปกันสองคน
ใช่ เขาไปเล่นบาสกันจริงๆแล้วเขาก็เล่นกันสองคนแอบซ้อมกันสองคน
อ๋อ อ๋อ
ใช่ใช่
เพราะว่านีโออยู่อีกทีมหนึ่งนะครับล่าสุดก็เพิ่งพ่ายแพ้นีโอไปนะครับ
ก็เลยต้องไปซ้อมสองคนกันหนักหน่อยไง
เออ
ตัวผมไม่ต้องซ้อมแล้ว
อยู่เยอะ พ่ายแพ้ไม่ชนะ
เพิ่งแพ้พ่อหนุ่ม MVP คนนี้ไปนะครับ
พี่ก็พูดเกินไป
เออ อ่ะโอเค
ปีหน้าเจอกันแน่
ทุกคนผมลืมปรับนาฬิกามาตอนนี้กี่โมงแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะต้องดูซีรีส์ สองไม่ดูซีรีส์ก็ได้เหรออ้าว
ไม่ดู
ไม่ดูละ
ไม่ดูซีรีส์
ก็คือจะดูตรงนี้
แต่ไม่ดูซีรีส์แล้วจะดูอะไร
เขาอยากดูชีวิตจริงฮะ
อ๋อ
โอเคยังมีเวลาอีกนิดหน่อยดังนั้นเราไปเล่นเกมกันบ้างดีกว่านะครับผมมีเกมสนุกๆนะฮะจากซีรีส์มาให้คุณเล่นกันนะครับ
เหมือนนะ
อ่ะโอเคครับมาโจทย์มาครับ โอเคอ่ะ เป็นยังไงดีไหมดี นะฮะ คำถามถามว่าตะกี้ผมย้ำแล้วนะว่าห้ามกระพริบตา ฉากนี้กวินถือกล่องน้ำมะเขือเทศหลอดเนี่ยหันไปทางไหนของจอ The straw which way this way or this way
This way, this way.
You were looking at the straw or his mouth เมื่อกี้
I
Which way ซ้ายซ้ายหรือขวาด้านไหน
นี่เราไปบอกเขาเราได้ดูหลอดจริงหรือเปล่า
ได้ดูหลอดไหม
เฮ้ยเหมือนผมจำได้ เวลาตอนบีบอะผมจำได้มันไปทางขวา ตอนบีบฟุบแล้วมันพุ่งไปทางขวา
ขวาของจอนี้เหรอ
ทางเนี้ยทางเนี้ยครับ
คิดว่าทางนี้นะแฟนๆว่าทางไหน
เดี๋ยวนะ
Which way this way
ทางนี้ครับ
อ่ะ this way this way อ่ะโอเคมาดูกันว่าถูกต้องหรือเปล่าครับ อ่ะดู ด้านนู้นผิด นะครับอ่ะเชิญนั่งเชิญนั่งนะครับแต่จริงเนี่ย หลอดเนี่ยมันเป็นแค่ข้ออ้าง ความจริงผมอยากคุยเรื่องคิสมากกว่า
ผมตอนแรกผมก็นึกว่าคำถามว่าแบบเอ๊ะรสชาติมันเป็นยังไง เออผมแบบ
เดี๋ยว น้ำมะเขือเทศหรือคิส รสชาติอ่ะ
ผมไม่ได้คิดถึงตรงนั้นนะผมแค่ถามว่าเออไม่รู้เหมือนกัน
นะอะไรนะ
ถามว่ารสชาติน้ำมะเขือเทศเป็นยังไงอะ
อ๋อ รสชาติอ่ะงั้นถาม กวิน รสชาติน้ำมะเขือเทศหวานไหมครับ
อืม
รสชาติมันนุ่มไหมน้ำมะเขือเทศเนี่ยนุ่มไหม
ก็นุ่มดีครับก็
เออ
มีความกลมกล่อมมีความแบบ ก็ออกสีแดงแดง
เออ
แดงแดงอมชมพูนิดนึงครับ
เออ
แล้วก็
อยากกินอีกไหมน้ำมะเขือเทศนะ
เอออร่อยนะ อยาก ชอบหลังจากวันนั้นก็ติดน้ำมะเขือเทศเลยครับ
อ๋อ
มันเอาแล้วเนี่ยมันมานะ เออถามผมมากดีกว่ารสชาติเป็นไง
รส คุณตะกี้คุณได้ดูดน้ำมะเขือเทศด้วยเหรอ
ก็ดูดก่อนหน้านั้นไง
อ๋อ
มันเป็นน้ำมะเขือเทศของผม
อ๋อโอเคเป็นยังไงบ้างครับรสชาติของน้ำมะเขือเทศ
Tastes like berries.
เปรี้ยวๆหวานๆเหรอเบอร์รี่
ผม
Tastes like berries
อ่ะ
sweet but naughty.
อ่ะเอางี้ อ่ะถามแบบตรงๆเลยแล้วกันไม่ต้องอ้อมค้อมกันละ How was that kiss?
ถามอย่างนี้เลยเหรอ
Yeah. How was that kiss? What more you wanna
ก็
you know?
มันมีความเปรี้ยวๆน้ำมะเขือเทศ
เพราะว่าเพิ่งดูดมา
เพิ่งดูดน้ำมะเขือเทศ
ครับผมWas that the first kiss scene? I mean like this ถ้าเรียงตามการถ่ายทำอะ
ก็ ไม่ถ้าเรียงกันตาม
ตามการถ่ายทำไม่ใช่อาจจะไม่ใช่แต่ว่าเป็นfirst kiss scene
ที่ของมาร์กกับตอง
ที่เราได้ที่เป็นในชีวิตจริงเพราะก่อนหน้านั้นit was a dream, right? ใช่ ไหม
Was it
ใช่
Yeah.
Was it ใช่เหรอเป็นฝันจริงเหรอครับไม่แน่ใจว่าฝัน
หาไม่นี่
ฝันปะ
ฝัน
เอาฝันเหรอ
หมายว่าฝันนะ
อันนี้เป็นfirst actual kiss
ใช่ก็เป็นครั้งแรก
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
นะครับความรู้สึกของตัวละครนะตอนนั้นดีกว่าถามเป็นตัวละครนะอ่ะเป็นยังไง
มาร์คเขาก็ ไม่ไหว
เขาไม่ไหวเหรอ
ใช่ครับ
มันต้องการละ
มัน instinct มันไปเองเพราะว่าหลังจากที่เขาก็มีสติเขาก็ดึงตัวเองออกมาแล้วก็โทษฟ้าโทษฝนเลยฝนตกนะอะไรแบบนี้
ครับผมนะฮะ
เห็นลูกกระเดือกผมแล้วแบบทนไม่ไหวใช่ไหม
มันเซ็กซี่เหรอ
มันก็ในตัวซีรีส์มันก็คือเป็น เรื่องของแบบทั้งกลิ่นเอยอะไรเอยอะไรพวกนี้ครับ
พูดต่อได้เลยครับยังไม่มีอะไรเขาก็อธิบายว่าเดี๋ยวผมต้องทำอะไรต่อ
แต่ว่าที่ผมพอไปดูแล้วอ่ะก็รู้สึกว่าเสียงมันดังแบบมันดัง เราก็คิดว่าโอ้โห แล้วก็มีโอกาสได้ดูว่าโอ้ สามารถคงหิวนะ กินอะไรมาหลายปีอะไรเงี้ย
ก็เลย
เราก็โดนแซวเยอะอยู่
มันนะมันสักนิดนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับผมโอเคนะฮะทุกคนครับแน่นอนว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับ
นิดหน่อย
ก่อนอื่นต้องบอกภาพสวยมากภาพสวยมากนะครับแล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องชมผู้กำกับของเราดังนั้นวันนี้เราเชิญผู้กำกับของเรานะครับขึ้นมาร่วมพูดคุยบนเวทีด้วยดีกว่านะครับผมขอเสียงปรบมือดังนะครับให้กับพี่อาร์ตสาโรจน์ครับผมนะฮะ Big round of applause for พี่อาร์ตครับ เย้ สวัสดีพี่อาร์ตนะครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่น ทักทายแฟนๆ Golden Blood ครับเชิญครับ
ครับ สวัสดีน้องบลัดทุกคนนะครับ
นะฮะรู้สึกไงบ้างครับกับภาพใน
ผมเห็นแฟนคลับทำทิชชู่มาแจกกันนะ แจกกันครบทุกคน เขาทำทิชชู่มาแจกกัน
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเขา
เขาเดา
แน่นอน
คือหลายคนอาจจะอ่านจากนี้พี่อะหรือเปล่า
ผมก็พูดมากไม่ได้ผมว่าก็อาจจะแบบนะ
เลยไม่
บอกที่ตึกไว้แล้วให้เตรียมถังดับเพลิงไว้ด้วย
ถังดับเพลิงเลยเหรอ นะ
เผื่อไว้เผื่อไว้
อารมณ์ของแฟนๆวันนี้ก็
ผมว่าก็ซาบซึ้งนะครับ
ซาบซึ้ง
ซาบซึ้งซาบซึ้งแล้วก็จะได้เห็นการแสดงที่แบบ มันเป็น magic moment magic moment ของเรื่องนี้มันอยู่ใน EP นี้แหละ
ครับผมนะฮะอ่ะโอเคเราจะไม่ spoil เกี่ยวกับ EP Final EP เยอะแล้วกันเพราะเดี๋ยวแป๊บเดียวก็จะได้ดูกันแล้วนะครับทีนี้พูดถึงการทำงานกับเซตนักแสดงนี้บ้างดีกว่านะครับพี่อาร์ตครับอย่างแรกเลยก็ต้องบอกว่า เป็นคนที่ทำให้ จอสกับกวินเนี่ย มี moment ดีๆเยอะมากในซีรีส์นะครับเห็นอะไรจากเคมีของคู่นี้ครับพี่อาร์ตครับ
ผมเห็นความเป็นธรรมชาติ แล้วก็ความเชื่อใจกัน ผมว่ามันคงปูมาด้วยจากความที่ว่าเขา hang out ด้วยกัน ตลอดเวลานะครับแล้วพอเวลาอยู่ในซีนอ่ะพอมันมีความเชื่อใจกันปุ๊บอะมันง่ายอ่ะมันเหมือนกับว่าพอคนนึง ให้คนนึง lead อีกคนนึงก็ตามมันเชื่อใจกันมันรู้ว่าโอเคถ้าเราไปด้วยกันกับคนนี้เราจะไปถึง จุดหมายของการแสดงที่มันจะควรจะเป็น
ครับผมนะเวลาอยู่หลังมอนิเตอร์เนี่ยแฟนๆดูเขาฟินพี่อยู่หลังมอนิเตอร์ฟินบ้างไหมฮะ
คือข้างหลังอ่ะ จะมีทีมอยู่ข้างหลังมอนิเตอร์
แล้วเสียงเป็นไงเวลาเขามีซีนที่แบบ
นึกออกปะมีทีมเชียร์จริงมีทีมเชียร์อยู่
เออ นะฮะ
แบบพี่คนให้พี่คนแบบอะไรนะ คนเอาน้ำมาให้อะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบว่าอยู่หลังมอนิเตอร์ก็จะคอยแบบดูกันอะไรอย่างเงี้ยมีทีมโปรดิวเซอร์
ครับ เหรอพี่สวัสดิการเป็นสาววาย เหรอฮะ
มีพี่เขาเรียกอะไรมีพี่ช่างไฟ มีพี่ช่างเสียงพี่ช่างเสียง
เป็นหนุ่มวาย
เขาไม่เคยเป็นเลยแล้วเขาก็แบบอยู่ดีๆเขาก็เป็นเขาก็ไม่ไหว
พอเห็นจอร์จกวินเนี่ยก็เลยมาเลยเข้าวงการเลย
ใช่ เขาจะแบบ เฮ้ยเขามีอารมณ์ร่วมไปกับเราอ่ะนึกออกปะเขาจะคอยเช็คมอนิเตอร์แล้วคอย playback อ่ะ
เดี๋ยวนะ
ไอ้แล้ว
นะครับ
เคลิ้มเคลิ้ม
ปกติก็จะดื่มตลอดแต่พยายามจะไม่ทานข้าววันนั้นถ้ามีถอดเสื้อ
เพราะว่ามันก็จะได้ไม่แบบบางทีมันก็ใช่ไหม ต้องเป๊ะที่สุด
ไม่ต้องบอกเขาก่อนต้องบอกเขาแบบเดี๋ยววันนี้มีถ่ายซีนนี้พี่มีถอดเสื้อนะเขาก็จะไปเตรียมตัวมา
เราจะได้ plan ถูก
อ๋อ นะฮะเพื่อให้มันออกมาแล้วก็สวยงามเนาะโอเคนะครับอันนี้พี่อาร์ตบอกนะฮะฉากไหนที่ของกวินบ้างนะครับฉากไหนที่ต้องร้องเพลงและเล่นดนตรีกวินจะขอจัดเต็มเอากีตาร์มาเองไม่ง้อกีตาร์กลอง เป็นห่วงคิวเล่นดนตรีมากกว่าฉากทั่วไป ที่เล่นซะเอง
ใช่อันนี้จริง ตอนคือเพลง Closer จะมีซีนที่ร้องสด
เออ
ใช่ไหมแล้วเราเหมือนเราต้องเตรียมกันว่าเราจะถ่ายเมื่อไหร่แล้วแบบเฮ้ยพี่อันนี้ผมยังไม่ได้ไปอัดเลยอ่ะขอไปเลื่อนไปก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับครับ
แล้วก็มีเรื่องกีตาร์
ใช่ใช่ครับก็อยากจะให้มันออกมาดีครับเพราะว่าเพลงมันก็ดีมากๆครับก็อยากจะถ่ายทอดอารมณ์ให้
ครับ
ถูกต้อง
เออมากกว่าฉากทั่วไป
โอ้ยก็ เอาเป็นว่าความสำคัญเท่าๆกันครับ
ใส่ใจทุกรายละเอียดทุก detail
ครับ ใส่ใจทุก detail เล็กๆน้อยๆทุกอย่างครับ
โอเคนะครับเอาละมาเวลาเราต้องเดี๋ยวจะต้องได้ดูกันแล้วนะครับสั้นๆครับพี่ยักษ์ครับฝากอะไรหน่อยดีกว่านะครับวันนี้เดินทางมาถึง Final EP แล้วอีกไม่กี่นาทีหน้าเรากำลังจะได้รับชม My Golden Blood Final EP ด้วยกันครับเชิญ
ครับก็อีกทีหนึ่งนะครับขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับแล้วก็ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนนะครับทั้งทีมงานแล้วก็ทั้ง ตัวน้องๆทุกคนเลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็ถึงแม้ว่าจะเป็น Final EP นะครับแต่ก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ได้ดูการแสดงที่มันเป็นที่บอกว่ามันมี Magic Moment อยู่ในนี้นะครับอยากจะให้เห็นกันจริงๆอ่ะว่ามันเป็นยังไง ครับ
โอเคนะครับปรบมือดังให้กับผู้กำกับของเราด้วยนะครับพี่อาร์ตครับ เอาล่ะก่อนไปดูซีรีส์เรามาเก็บภาพความประทับใจในวันนี้นะฮะร่วมกับแฟนๆดีกว่าแต่วันนี้มีหนึ่งเซอร์ไพรส์นะฮะนักแสดงอีกท่านหนึ่งคนสำคัญของเรานะจะขึ้นมาถ่ายภาพด้วยขอเสียงปรบมือดังให้พี่อุ๋มอาภาสิริด้วยครับ ว้าวพี่คาร่า โอเคนะครับภาพแรกนะครับเดี๋ยวเป็นนักแสดงนะครับและผู้กำกับนะครับมา one two three เย้ โอเค อีกภาพเดียวอีกภาพเดียว ขอเป็นเปิดไฟฉายได้ไหมครับ Can you put your flashlight on please? Flashlight นะครับสวยมากครับสวยมากครับ Flashlight on please. Wow, very nice, very nice. สวยงามมากนะครับมาอันนี้วิดีโอหรือภาพนิ่งฮะ วิดีโอนะครับวิดีโอ once again one two three and yeah มา one two three yeah อีกรอบหนึงฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราตะโกนพร้อมกันดังๆได้ไหมนะครับว่า My Golden Blood นะครับได้ไหม นะครับมา one two three โอเคเรียบร้อยครับตอนนี้พร้อมอยู่แล้วขอบคุณนักแสดงนะเดี๋ยวขึ้นไปรับชมนะครับ Final EP พร้อมกับแฟนๆนะครับในวันนี้ได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวอีกสัก ครู่หนึ่งนะครับหลัง ดู Final EP จบปุ๊บนะฮะเรามาเจอกันอีกที หนึ่งนะครับ ดังนั้นนะครับฝากด้วยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับกับ My Golden Blood นะครับ Final EP นะครับ ช่วยกันดันแท็กด้วยนะครับ และตอนนี้พร้อมอยู่แล้วนะครับ ทุกคนพร้อมไหมที่มาตรงนี้ โอเคดังนั้นไปรับชมพร้อมกันครับ My Golden Blood เลือดนายลมหายใจฉัน